ตามดูมาก่อนก็อยากจะรู้นะครับว่าทำไมเขากลายมาเป็นแบบนี้มันต้องมีมูลเหตุบางอย่างที่มันชัดกว่านี้แต่ในหนังไม่ได้เล่าชัดอะไรขนาดนั้นนะครับแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะแอบเสียดายมากๆนะครับคนที่มารับบทเป็นตี๋ใหญ่นะครับอโปนะครับ ก็โอเคนะครับก็พอได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่า ลูกทีม ชาวแก๊งคนอื่นๆเนี่ยมัน ดูเป็นเด็กน้อยดูแบบมันเหมือนแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งที่ อยากจะเป็นอันธพาลอยากจะเป็นมหาโจรอะไรประมาณนั้นมากกว่าผมไม่ได้มีความรู้สึกว่านี่คือแก๊งโจรนะคือแบบมหาโจรนะน่าเกรงขามนะปล้นมาแล้วนักต่อนักนะคือผมไม่ได้มีความรู้สึกเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นแค่นั้นเองครับหนังทำให้ผมเชื่อไม่ได้เนาะแล้วก็คนที่ชื่อเลิกที่เป็นเพื่อนของตี๋ใหญ่เนี่ยคือ โทษทุกคนนะครับโทษพระเอกเฮ้ยเพราะมึงนั่นแหละพ่อกูก็ไม่ได้เจอหน้าตอนนี้แม่กูก็มาตุยเอ้ยโทษทุกคนนะครับโทษทุกคนแต่พอไปเจอดาวหญิงสาวที่เขารัก ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ความผิดเธอหรอก สรุปคือโทษทุกคนนะครับโทษตี๋ใหญ่โทษทุกรอบนะครับแต่ว่าแฟนตัวเองเนี่ยไม่เป็นไรเธอไม่ผิด ตีเหตุมากนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นก็ รู้สึกว่าบทของ เลิกเพื่อนตี๋ใหญ่เนี่ยจะดูแบบเด่นกว่าตี๋ใหญ่ซะด้วยซ้ำนะ ได้เห็นการแสดงแบบหลายมิติโดนจับไปโดนขู่เข็นเอาความลับอย่างเงี้ย คือเขาดูมีมิติกว่าตี๋ใหญ่ด้วยซ้ำตี๋ใหญ่แล้วแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับใส่แว่นเดินรอบเมืองแล้วก็ปล้นนิดๆหน่อยๆนะครับสเกลการปล้นในหนังก็คือ ถ้าอยากจะเห็นสเกลใหญ่ๆแบบปล้นแบบจริงจังใช้คาถา ไม่มี <laughs> สำหรับผมมันนิดหน่อยมากนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะคือไม่มีบทไม่มีฉากไหนที่มันน่าจดจำอะไรขนาดนั้นนะครับ คือเท่าที่ได้ฟังมานะเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือตี๋ใหญ่เหมือนจะเป็นโจรที่เหมือนมี ความเป็นจอมขมังเวทหน่อยๆใช่ไหมจะมีเวทมนต์จะสามารถแบบเสกกลเสกคาถาอะไรนู่นนี่นั่นได้นะครับแต่ในตี๋ใหญ่ 2025 เนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นที่เขาดัดแปลงให้ ตี๋ใหญ่เนี่ยมีพ่อเป็นนักมายากล ทำให้เขาเล่นมายากลแทนที่จะเป็นเวทมนต์คาถาจริงๆแต่ว่ามันเป็นเพียงมายากลที่เขา เล่นขึ้นมา ซึ่งผมรู้สึกไม่ซื้อกับไอเดียนี้ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ ตัวละครขาดมิติไปหมดเลย แล้วก็ทำให้ตำนานตี๋ใหญ่ที่เขาพูดเล่าขานกันมาขนาดผมไม่เคยดูหนังผมยังได้ยินมาบ้างเนี่ย มัน เปลี่ยนไปเลยนะจากที่ตี๋ใหญ่ควรจะแบบ